ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกันทุกท่านในช่วงนี้ก็ได้เข้าสู่ในช่วงของเดือนธันวาคม ก็รู้สึกว่าสิ่งไหนที่ท่านเคยรอคอย ในช่วงของเดือนนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างสูง เรียกว่าในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกัน สิ่งที่ท่านเคยรอคอยอยู่ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ การงานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านเคยรอคอยท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ท่านสมัครงานอะไรหรือว่าไปสอบอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีผลดีจะเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ชาวราศีกันนั้นในเรื่องของการงานต่อจากนี้ไปท่านจะมีงานทำและจะเป็นงานที่ดีไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะดีมากๆในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นนับว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายและหายไปเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกัน ท่านจะทำอะไรในช่วงของเดือนธันวานี้นั่นในท่านรีบลงมือทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับท่าน ในช่วงของเดือนธันวานับว่าเป็นเดือนที่ท่านเคยมุ่งมั่นและมีความมนะอดทนอยากจะได้สิ่งของอะไรก็จะได้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่หรือว่าจะเป็นของใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีกันก็ย่อมจะทำได้ ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้นั้นก็จะมีผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านอีกถ้าหากว่าท่านขาดรายได้หรือว่าเงินไม่พอใช้ท่านก็สามารถ ไหว้วานหยิบยืมคนที่อยู่ข้างๆได้ ในช่วงนี้เขาก็จะให้ และก็จะส่งเสริมท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นนับว่าดวงของท่าน เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงของวันที่ 6 นี้นั้นจะมีดาวอังคารโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีธนูจึงทำให้ชาวราศีกันในช่วงนี้มีประสบการณ์ที่ดี มีดวงที่โดดเด่นอย่างมาก ท่านอยากจะทำอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ การลงทุนก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับชาวราศีกัน ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่หรือว่าท่านจะค้าขายอะไร ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะขายดิบขายดีเงินทองจะหาง่าย การงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาเสริมท่าน ผิดกับในช่วงก่อนในช่วงก่อนดวงของท่านจะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่ต่อจากนี้ไปดวงของท่าน จะมีความโดดเด่นอย่างมากต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่ 7 นี้นั้นก็จะมีดาวพระพุธโคจร เข้าสู่ในราศีพิจิกอันนี้ชาวราศีกัน ท่านก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ในช่วงวันสองวันนี้นั้นอาจจะมีเรื่องมีราว กับคนที่ร่วมงานด้วยกันในท่านระมัดระวังไว้การทำงาน รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ให้ท่านระวังในเรื่องของ ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นเอารัดเอาเปรียบ ให้ระวังไว้ในช่วงของวันที่ 7 ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ ในราศีพิจิกนี้นั้น ชาวราศีกันก็จะต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินการทอง ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะมีคนมาพูดจาชักชวนให้ท่านเสียเงินเสียทองหรือว่ามาหลอกมาลวงให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกันในช่วงของระยะนี้ท่านระมัดระวังไว้เพราะว่าในเรื่องของการคบคนนั้น เราไม่รู้ใจเขาเรารู้แต่เพียงหน้า อาจจะทำให้เรานั้นเสียอกเสียใจทีหลังได้ ในเรื่องของการคบคนในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะมีโชคมีลาภ ก็ให้ท่านลองดูหรือว่าท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีกันได้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็ให้ท่าน ลองในช่วงของวันที่ 16 หรือว่าในช่วงของวันที่ 17 นี้นั่นจะมีดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ในราศีธนูอันนี้จะทำให้ชาวราศีกัน มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นจะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆ ในช่วงนี้เงินจะหาง่ายงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็มีโชคมีลาภชาวราศีกันนั้นนับว่าดวงของท่านเปิด รับแต่สิ่งดีๆในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนู ในช่วงของวันที่ 16 นี้นั้น การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอีก ท่านทำงานเก่าๆก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอยู่แล้วและจะมีงานเสริมเข้ามาอีกเรียกว่าการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำ ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือคอยแนะนำท่านอยู่บางคนนั้น เป็นลูกน้องเขาก็จะมีเจ้านายรักใคร่และเอ็นดูในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น ในช่วงของวันที่ 16 นี้นั้น จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนู ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดแต่สิ่งดีๆกับชาวราศีกัน ในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันได้ อย่างง่ายดายคนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงนี้จะทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ เขาจะเป็นอีกหนึ่ง ที่จะทำให้ตัวเรานั้นมีโชคมีลาภเขาจะเป็นผู้ที่นำโชคนำลาภมาให้กับตัวเราในช่วงของวันที่ 16 นี้ก็เป็นไปได้ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นนับว่าดวงของชาวราศีกันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ในช่วงของวันที่ 22 อีกระยะหนึ่งจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนูอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนนั้นมีโชคมีลาภ รวยอย่างกระทันหันบางคนก็ได้มรดกตกทอดจากบรรพบุรุษหรือว่า บางคนก็ได้โชคได้ลาภมาจากทางไกลอันนี้ก็ถือว่าชาวราศีกันนั้นมีโอกาสดีๆในช่วงของเดือนธันวานี้อย่างมากมาย สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของวันที่ 23 ของเดือนธันวาอันนี้ท่านระมัดระวังสักหน่อยอาจจะมีงานมีการเข้ามาหาท่านและท่านจะทำได้ ลำบากอาจจะมีงานยุ่งยากมีงานเร่งด่วนอันนี้จะต้องทำด้วยความระมัดระวังท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของวันที่ 23 จะมีดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุนจึงทำให้ชาวราศีกันต้อง ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานบางคนนั้นทำงานเกี่ยวกับ เครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับท่านได้ท่านระมัดระวังไว้ การเงินก็อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งรายจ่ายจะมากกว่ารายรับให้ท่านระมัดระวังไว้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 26 ของเดือนธันวาคม อันนี้จะดวงดีเกิดขึ้นอีกครั้งในเมื่อดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ราศีธนูอันนี้ชาวราศีกันก็จะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆอีกครั้ง เกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านสมัครงานอะไรหรือว่าไปสอบอะไรไว้ ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการงานจะดีการเงินก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสาย อยากได้อะไรท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ชาวราศีกันนั้นนับว่าในช่วงของเดือนธันวาคมนี้สิ่งดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวัง เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของเดือนธันวานี้ท่านจะทำอะไรรีบตั้งอกตั้งใจทำได้เลยและให้ท่านรีบไฟฟ้าไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จมีความอุดมสมบูรณ์ อีกด้วยการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไร ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ของแพงชาวราศีกันก็ย่อมหาได้ซื้อได้ เพราะว่าในเรื่องของการเงินดีในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น ท่านฟังคลิปของเราก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ขอทุกท่านที่ฟังคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี